มายินดีด้วยนะคะกับนามสกุลใหม่
ยังนามสกุลเดิม
อ๋อยังนามสกุลเด
เพิราะว่ามูไว้ไม่งั้นต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
ม
ใช่
จริงเห
เรื่อง
ใช่
รอ
ยาว
ใช่ใช่ครับ
จริงค่ะ ก็เลยนามสกุลเดิมค่ะ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้แบบเซ็นทะเบียนสมรสแล้วอย่างเป็นทางการ
เป็นยังไงคะ
เป็นไงคะ
ก็เนี่ยครับได้ภรรยา
เออ
อย่างเป็นทางการมายืนอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วประเด็นคือตอนแรกเขาดูไม่ตื่นเต้น แต่พอ
ค่ะ
จดปุ๊บหยิบใบทะเบียนสมรสไปชอบมาก
ใครหยิบใครชอบ
อ่า
ผู้ชาย
ก็คุณเล่นอยู่อย่างนั้น
เอาไป เคลือบเรียบร้อยเสร็จสับทุกอย่างเลย ผู้หญิงไม่ได้จับเลย
อ่า
เอามาเก็บแทนเขาครับ
ทำไมไม่มีมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็น
อ๋อ
moment แบบความรู้สึกแบบไหน
ตอนที่จดเหรอครับ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะเรามีเลิกกับจดอยู่แล้วแต่พอดีมันยาวอ่ะหลังจากแต่งงานอ่ะมันประมาณสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ประกาศออกไปเพราะว่า มันเรื่องในอนาคตอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเห็นวันที่จดเลยมันก็เลยแต่งงานปุ๊บอีกปีหนึ่งถึงมาจดอะไรเงี้ยครับ
แล้วยังเห่ออยู่ไหมคะ
เออก็เลยนะ
อุ้ย
เอ้ย
เป็นไงแก้มบุ๋มจั๊กจี้ไหม
คะ
จั๊กจี้ไหม
ฟิน
อ๋อ
เออ
เหรอ
เออเวลาเขาคลั่งรักเราอาการยังไงบ้าง
ถ้าเกิดใครเคยดูไลฟ์จะเห็นว่าไลฟ์ขายของมือเราจะทำด้วยคือเขาจะต้องจับมือเราตลอดเวลา
จับมืออนตัว
ใช่ มันจะต้องมาแล้วมาใกล้มาอยู่เนี่ยมือแล้วจะต้องจับแล้วเราก็จะบอกว่าหยุดก่อนมันนึงขอเอามือไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วแบบหยิบสินค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เออ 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 เออแต่เราจะ feel วีนเขาตลอดเวลานะ
วีนบ้างวีนจริงบ้างวีนเล่นบ้าง
อ๋อ
อ๋อเหรอ แสดงว่าเราเป็นคนที่ชอบ moment อะไรแบบนี้ skinship อะไรแบบนี้
ไม่
อ่า
เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาโดนตัว
หรอ แต่
เออ
แต่เราก็ดูเป็นปฏิเสธเลยเราก็แบบ
พอเป็นพี่พีล่ะ
แต่เราก็ต้องยอมเขาคนเดิม
เออ
อ่า
อย่างนี้แสดงว่าในแง่กฎหมายมันก็เป็นสินสมรสแล้วใช่ไหม
หลังจากนี้
สินสมรสเหรอคะ
ใช่คนละครึ่ง
หลังจากนี้
สำรส
ไง
เออ
หรือว่าปันผลรอบนี้ต้องเป็นของหนู
เออ
เออ
ไม่เพราะว่าเงินปันผลพี่ปีต่อปีเขาเป็นนี่นะ100 ล้าน
เกือบร้อยนะ
หนูขอแค่30แต่เขาบอกว่าความจริงของหนูต้อง 50%
โอ้
ก็ใช่ไงมันต้องคนละครึ่งใช่ไหมพี่
เออ
ใช่มันต้องคนละครึ่งนะ
พีท
ไม่เอาไปเถอะ
เอ้
เอ้
ย
ย
จริงนะอันนี้มันอยู่ใน YouTube นะ
จริง
พูดจริงเพราะเขาทำงานเหนื่อยให้เขาได้เงินเขาไปนั่นแหละหนูแค่รับจ็อบแบบหาเช้ากินค่ำก็พอแล้ว
อ๋อ
โอ้
น่าสงสารปะน่าสงสารยัง
ใช่ตอนนี้กำลังดูไอ้นี่อยู่เลย
เออดูดราม่ามาก
อะไรเหรอ
ดูดราม่ามาก
ไม่เป็นไรหนูหาเช้ากินค่ำพี่พีต้องเงินไปเถอะ
โอ้
อันนี้ที่ตกลงคือ30จริงๆเหรอ30 70เนี้ยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นเขาอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ถ้าเขาให้ก็เอา
อ๋อ
เอา เป็นไงพอจดทะเบียนแล้วมันต่างกว่าเดิมมาทุกอย่างมันดูแบบมั่นคงมีกฎหมายรองรับ
ค่ะ
ใช่ก็จริงๆก็พอจดทะเบียนก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นแบบคนคนเดียวกันจริงๆแล้วนะ
อ่า
คือก็มีความรู้สึกว่าโอเคเราจับมือกันแน่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะเดินต่อไปครับ ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีแล้วก็จริงๆมันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่โอเคถ้าสมมุติว่าเราอยากมีลูกแล้วมีลูกไม่ได้ด้วยตัวเองอ่ะมันก็ทำทางวิทยาศาสตร์ได้แบบถูกกฎหมายแล้ว
อ๋อ
อ่า
แบบนั้นครับ
เนี่ยแก้มบุ๋มเป็นไงบ้างมันด้วยความเป็นผู้หญิงนะได้มีใบทะเบียนสมรสอยู่ในมือ
คนที่ดีใจไม่ใช่หนูแต่กลายเป็นคนรอบข้างเช่นแม่
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาไปคงโดนใครมาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบชาวเน็ตมั้งว่าแบบ
หรือเขาดูละครเยอะ
เออ
ลูกเธอต้องโดนหลอกมาแน่ๆ
ไปเหรอ
อ๋อ
เลยเดี๋ยวเขาก็ต้องทิ้งลูกเธอแล้วเขาก็เหมือนอดกลั้นจากคำแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะ
เออ เออ
พอวันที่ลูกจดทะเบียนเขาก็ดีใจร้องไห้ในขณะที่ลูกยังแบบเรื่องอะไรกันเนี่ยง่วงนอน
เออ อื่นๆเฉยๆ เออ
อะไรประมาณนั้นอ่ะเพราะมันเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่วันจดทะเบียนแม่ลีตื่นสายนะ
แม่รีบตื่นสายแต่ว่าแม่มาเซ็นไปไงต้องแม่ต้องมา
อ่ะ
แต่แม่ต้อง
เซ็น
อ๋
มาเซ็นเป็นพยาน
เป็นพยาน
อ
แต่แม่ดีใจแม่ดีใจมาก
ดีใจมากกว่าลูก
มากกว่าลูกมากกว่าลูกเขยมากกว่า
มากกว่าลูก เออ
ขั้นกว่า เราก็ดีใจแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องจดทะเบียนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเราแต่งงานแล้วเราก็รู้ว่าโอเคเดี๋ยวจดนะแต่ว่าเลิกเรายังไม่ถึงแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ดีใจมากคือพี่พีทแต่ดีใจขั้นกว่าคือแม่ลี
แต่ว่า เออแต่ว่ายังต้องเปลี่ยนนามสกุลจริงๆใช่ไหม หรือว่ารอคงที่ไว้
ไม่ ก็จริงๆตอนนี้คุยกันว่าจะใช้นามสกุลเดิมแล้วคือนามสกุลเนี้ยเขาได้เหมือนกับดู
หนูดูเลขมาแล้วว่าปิยดาสิทธาชัยเนี่ยเลขมันพอดีแล้วมันทำให้ชีวิตรุ่งเรืองถ้าหนูเปลี่ยนนามสกุลเป็นหานพาณิชย์ปุ๊บหนูต้องไปเปลี่ยนชื่อจริงอีกแล้วหนูก็ต้องไปธนาคาร
เลขอะไรสักอย่าง
โอ้
ไป หนูว่าหนูไม่ไหว
วุ่นวายหลายต่อ
ไปต่างประเทศอาจจะโดนติดตมอีก
ใช่ใช่ใช่
เหนื่อยหนูก็เลยแบบไม่เปลี่ยน
ติดตมบ่อยมาก
จริง
มิตม
ติด
มิสเตอร์มอเหมือนกัน
มีตม ค่ะตรวจทุกอย่าง
เออ
จริง
ถามทำไมว่าทำไมถึงแล้วติดบ่อยขนาดนั้นอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะหนูบอกว่ามากับแบบมากับพี่นะก็ไม่
มากับสามี
อันด้วยอ่ะ
เพราะมันมีแบบเปลี่ยนชื่อนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ค่อยพกใบเปลี่ยนชื่อไปครับ
อ๋อชีวิตเปลี่ยนชื่อเยอะมากชื่อนามสกุลเปลี่ยนประมาณ 7-8 อันพอแล้ว
แต่หน้าเราไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นนะ
คะ
หน้าเรายังเหมือนเดิมอยู่นะ
ถ้าหน้าต้องยกให้เรื่องแม่นะคะแม่เปลี่ยนบ่อยกว่า
แม่เก็บเยอะมาก
แม่ลีเปลี่ยนบ่อยกว่า
อย่าบอกว่าติดคู่กันนะ
อะไรนะคะ
อย่าบอกว่าแม่ลูกติดตมคู่กันนะ
ไม่แม่ไม่ค่อยได้ไปไปกับพี่พีชจะเยอะกว่า
อย่างนี้กระบวนการต่อไปก็คือมีลูกได้เลยเพราะว่าทะเบียนสมรสมาแล้ว
ใช่ครับก็ plan ว่าจะวิทยาศาสตร์แล้วเนาะเดือนหน้า
ใช่ค่ะต้องวิทยาศาสตร์ละเพราะว่าธรรมชาติรอมา3 เดือนไม่น่าได้
เอ้ย
อ๋อก็คือทำมาทุก ไม่ถึงก็3 เดือนเราก็
เอา
เข้ากระบวนการ
ก็ขอเทคนิคที่ชาวเน็ตให้มาก็ได้เอามาใช้แล้ว
เราใช่ใช้แล้ว
อาทิเช่น
หลายอย่าง
ที่อยากฟัง
ทำตัวให้สูงขึ้นไว้
โอ้ พี่พีชสู้สู้สุดใจไปแล้ว
อะไรของพี่พีเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็3 เดือนเต็มอ่ะก็เต็มที่นะ
เออ
ไม่หนูว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวหนูไม่ได้มีปัญหาที่ตัวเขามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะอายุด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนก็
อ๋อ
อาจจะนอนดึก
วิทยาศาสตร์ดีกว่า ค่ะ
ตอนนี้คือฝากไข่เรียบร้อยแล้ว
กำลังจะขบวนการใหม่ตอนแรกอาจจะฝากเดือนนี้แต่พอไปปุ๊บเอาเปลือกไข่ออกมาไม่หมดอะไรเงี้ยก็ต้องแบบรออีกเดือนนึงอะไรเงี้ย
มันง่ายมาด้วยความที่สามีเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
มันง่ายในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่มันไม่ง่ายในเรื่องของ คุณภาพไข่
คุณภาพอ๋อ
คุณภาพของเราเองไม่ง่ายแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายง่ายการดูแลง่าย
เออ แสดงว่าทั้งคู่ก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพื่อไข่ส่งคุณแบบออกมาใช่ไหม
ก็อาจจะต้องแบบนั้นนะคะ
เออ
แต่ว่าก็ยังอยากทำงานอยู่ดี
แก้มบุ๋ม
แล้วหนูจะยอมลดงานยอมพักงานบ้างไหม
ย้อนกลับไปหนูเป็นคนหาเช้ากินข้าว
ก็ใช่ไง ดราม่า
แต่
พีททำไงดี
แต่สามีเราก็รวยขนาดนั้นเราไม่ต้องสู้ชีวิตกันขนาดนี้ก็ได้
เออเออ
หนูมีภาระหนูมีหมาแมวต้องเลี้ยงดูอีกเยอะ
อ๋อจริงๆพอทำครั้งนี้คือทีเดียวเลยมั้ยแจกไปเลยหรือว่า
เออ
ขึ้นอยู่กับว่าได้ไข่กี่ใบผสมผ่านกี่ใบอะไรแบบเนี้ยครับถ้าสมมติว่ามันได้เยอะอะไรเงี้ยแพลนแฝดก็ยังอยู่
อ่ะ
อืม
ใช่ครับ
แก้มบุ๋มไหวไหมที่จะต้อง
มีแฝด
อุ้มท้อง
เบบีแฝด
ไหวค่ะแต่ไม่รู้ร่างกายไหวหรือเปล่าแล้วแต่ตัวหนูว่าใจไหวอยู่แล้ว
โอ้
ก็คือหลังจากนี้ก็คือวิทยาศาสตร์แล้ว
ดูหน้าเหมือนใจอะ
ไม่เท่าไหร่
เอาในนิดนึงเนาะ
เออ
พี่ชินแล้ว
โอเคไหม
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่พีทพูดเยอะๆสิ
อ่ะ
เดี๋ยวคนในเน็ตก็บอกไม่ให้พี่พีทพูด อ่ะพูดถึง
อ่ะ
ผลิตภัณฑ์หน่อย
รีดูคอสนะ
ก็ รีดูโคสนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เรากินแป้งเข้าไปแล้วย่อยเป็นน้ำตาลได้น้อยลงซึ่งมีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะ อย่างผมคิดว่าเข้มข้นเลยล่ะก็คือมีงานวิจัยหลายฉบับมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ตัวรีดูโคสเองเป็นสารสกัดจากใบหม่อนครับซึ่งมันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอยู่แล้วที่มีชื่อเสียงในการลดน้ำตาล ก็พอเขามาทำเป็นสารสกัดแล้วทำมาเป็นอาหารเสริม ที่เอาตัวนำเข้าจากประเทศอังกฤษเนี่ยครับที่เอาตัวสารสกัดนำเข้าจากอังกฤษเนี่ยก็น่าเชื่อถือล่ะน่าเชื่อถือ
อ่านเอกสารแล้วโอเคเลยใช่ไหมคะ
คือตอนแรกต้องบอกว่าไม่รับครับไม่ได้รับเลยแล้วก็คือพอเป็นกลุ่มลดความอ้วนน่ะคือผมไม่ค่อยรับอยู่แล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคือถ้ามันดีมันก็เสมอตัวแต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะมันมีผลกับลูกค้าแน่ๆว่ามันไม่ได้ผลตามที่เคลมเนาะแต่พอดีตัวนี้มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการลดความอ้วนเลยครับมันเป็นเรื่องของการลดน้ำตาลในอาหารซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการตรวจเลยทางวิทยาศาสตร์แล้วมันก็มีงานวิจัยรองรับ ตั้งนานแล้วล่ะว่าใบหม่อนลดน้ำตาลในเลือดได้ ก็เลยรับ
แก้มบุ๋มดูเยอะจริงๆคะ
ใช่เพราะว่าจากที่ฟังคือโอเคถ้าคนอื่นพูดอะเราอาจจะแบบเอ้ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่พอพี่พีทอะเราเห็นว่ากว่าเขาจะรับอะไรอะเขาก็คือศึกษา paper ข้อมูลส่งมาคืออ่านทุกใบย้ำว่าอ่านทุกใบแล้วไป search ทุกอย่างเงี้ยแล้วพอฟังเราก็รู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีกับสุขภาพแล้วก็การที่เราจะบอกคนรอบข้างว่าเธอกินน้ำตาลให้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยเราหยิบตัวนี้ยื่นให้เขาอะทำให้เขาว่าตัดน้ำตาลได้ 15-40% หนูรู้สึกว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีในการที่แบบให้คนรอบข้างสุขภาพดี
เสิร์ชได้เลยจ้าเอาถ่ายรูป